สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่ครับ MP5 ลาวานั่นเองนะครับผมก็สำหรับปืนนี้นะครับผม skin นี้ก็เคยมาแล้วนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมก็กลับมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมตั้งแต่วันที่ 20 มกรานะครับผมจนไปถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skin ต่างๆนะครับผมก็จะมีค่าสถานะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเราก็สามารถมาดูได้จาก หน้ากิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่สีแดงก็จะเป็น น่าจะเป็น skin ที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าบวกอัตราการยิง2นะครับผมระยะ 1 แล้วก็จะลดความเร็วในการ reload ลงไป 1 นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสเตรียมเพชรมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับผมว่า skin นี้นะครับผมจะหมดมากน้อยสักขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมปืน MP5 ลาวานะครับผมก็จะกลับมาในรูปแบบของ ตู้รังผึ้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ แต่ละ skin นะครับก็จะใช้โทเค็นแลกได้ด้วยนะครับผมแต่ว่ามันก็ แตกต่างกันนะครับผมโอ้ย อันนี้แพงสุดนะครับผมก็ใช้ประมาณ80โทเค็นนั่นเองนะครับผมโอเคก็ก่อนที่จะดูลุงเนสสุ่มกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมใครที่กดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนสจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับไปแล้ว150เพชรครั้งแรก ปึ๊บเฮ้ยอ๋อมันมีกล่อง skin ปืนด้วยนี่ โอ้โห ยากแล้ว ผมดูทรง มันไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยลงไงนี่เลยอะดูดิมันไม่ค่อยลงโทเค็นเลยอะคนดู ไปต่อครับ ถ้ากดทิ้ง นี่เห็นไหม ถ้ากดทิ้งมันผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านะครับโอเคลองดูนะครับนี่1โทเค็นครับกล่องสุ่มปืนกล่องสุ่มปืนกล่องสุ่มปืนอีกโอ้ กล่องสุ่มปืนอีก โทเค็นโทเค็น มันตกกล่องสุ่มปืนมากกว่า การันตีมาเลย จบไปนะครับนี่ การันตี skin เนี่ย skin ลาวานะ แล้วก็น่าจะเป็น skin ที่สวยที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมส่วนสีอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมว่านะ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ก็ ผมสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะคุณดู <laughs> นั่นแหละนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับ ตอนนี้เราสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเรามี โทเค็นนะครับผมอยู่ที่ 29 โทเค็นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มต่อเลยนะครับ เพราะว่า skin นี้นะครับผมยังไม่มีนะคนดูผมต้อง แต่คิดว่าน่าจะเอาลาวาแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin ที่ตึงที่สุดนะครับ มาไหม โห มันไม่ลงแบบ skin อื่นเลยเหรอวะ ปึ๊บ กดทิ้งมันก็ไม่มาว่ะ ปึ๊บ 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 มันตกแต่เนี่ย ไม่ตกโทเค็นก็แต่ส่วนใหญ่จะลงกล่องลงอะไรพวกนี้มากกว่านะลงกล่องปืนเนี่ยด้านล่างนะครับ โอ้โห ยากว่ะ อีก34โทเค็นนะครับ เราก็จะสามารถใช้โทเค็นแลก skin MP5 ลาวาได้แล้วนะครับผมแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าต้องสุ่มอีกกี่ครั้งนะครับ ก็อย่าลืมไลค์แชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับ มาต่อครับ ไปละปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ตอนนี้เรามีอยู่62 โทเค็นแล้วคนดู นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคนดูใครยังไม่ได้ไลค์ยังไม่ได้กดใจนะครับผมฝากไลค์ฝากกดใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ปุ่มด้านข้างตรงนี้เลยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่า TikTok นะครับผมฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามกดเลยนะครับจิ้ม ติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โอเค มาต่อครับตอนนี้เรามี69โทเค็นนะครับแล้วก็ น่าจะสุ่มครั้งนี้แล้วก็น่าจะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราขาดแค่5โทเค็นนะครับผมเพื่อแลกนะครับผมในส่วนของ อันนี้เลยนะครับ MP5 Lava นะครับเราจะแลกอันนี้เลยนะครับอันที่ตึงที่สุดนะครับอัตราการ ยิงนะครับผมบวก2นั่นเองนะครับ ไป มาฮะโทเค็นครับรอบนี้น่าจะครบแหละ โอเคเรียบร้อยไหม5โทเค็นไหม1 2 3 4 5 6โทเค็นโอเคนะครับผมก็เลยมา2โทเค็นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะใช้โทเค็นนะครับผม80โทเค็นแลก skin นี้นั่นเองนะครับผมคุณดูก็แลกเลยแล้วกันนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมแลก skin ไหนไปบ้างนะครับผมใช้เสียกันไปกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่แลก skin สีไหนกันไปบ้างนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลุงเนสจะ มาดู นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ผมหมดไปกี่เพชรผมไม่แน่ใจว่า ใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมว่าลุงเลสเสียไปกี่เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ